สวัสดีครับผมแบงค์นะครับจากเพจมนุษย์แว่นนะครับวันนี้ครับมีคนทักเข้ามาถามว่าเลนส์โปรเกรสซีฟคืออะไรแล้วก็เลนส์2ชั้นคืออะไรบ้างเช่นใครมองไกลๆขับรถไกลๆมองไม่เห็นหรือว่าใครที่ดูมือถือใกล้ๆต้องยืดออกไปแบบนี้ครับต้องยืดเรื่อยๆแล้วก็ขมวดคิ้วเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับนี่คืออาการของสายตาสั้นสายตาเอียงแล้วก็สายตายาวครับ เมื่อก่อนมันจะเรียกว่าเลนส์2ชั้นเลนส์2ชั้นเคยเห็นไหมครับที่มันเป็นข้างบนอันนึงแล้วข้างล่างที่มันนูนๆออกมาอันนี้เรียกว่าเลนส์2ชั้นครับแต่เดี๋ยวนี้เรียกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟครับโปรเกรสซีฟจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ครับเห็นไหมข้างบนเห็นไหมมันจะไม่มีรอยต่อครับเดี๋ยวลองดูดีนะมันจะไม่มีรอยต่อแต่ถ้าเลนส์2ชั้นมันจะมีรอยต่อนูนขึ้นมาแต่ถ้าเลนส์เป็นโปรเกรสซีฟนะครับก็จะมีเป็นเลนส์เดียวครับแต่มีทั้งหมด 2-3 ค่าสายตาได้เลยเช่นด้านบนเนี่ยครับนี่คือสายตาสั้นหรือเอียงก็ได้ครับหรือยาวก็ได้ข้างล่างจะเป็นสายตายาวหรือเอียงก็ได้นะครับแบบนี้ครับจะเรียกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟซึ่งโปรเกรสซีฟในที่นี้มีค่อนข้างหลายแบบแล้วก็หลายวัตถุประสงค์มากเลยครับเช่นใครรู้สึกว่าอยากมองไกลๆชัดมองคอมชัดก็จะเลือกอีกแบบหนึ่งใครที่รู้สึกว่าอยากมองใกล้ๆชัดมองข้างบนก็ได้มองไกลๆขับรถก็ได้ก็เลือกอีกแบบหนึ่งนะครับโปรเกรสซีฟจะเป็นการตัดเลนส์เฉพาะบุคคลอันนี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่รู้สึกว่าตอนนี้มีปัญหานี้ว่าต้องยกแว่นบ่อยๆหรือว่าวิธีการแบบต้องเพ่งบ่อยๆแบบนี้ครับลองมาตรวจสายตาดูนะครับแต่แบงค์จะอธิบายเบื้องต้นก่อนในเรื่องของเลนส์โปรเกรสซีฟเนาะโปรเกรสซีฟมันมีหลายยี่ห้อหลายแบบแล้วก็อยู่ที่บุคคลสำหรับแบงค์นะครับไม่ใช่แพงที่สุดแล้วจะดีนะครับแต่ต้องเป็นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองเช่นบางคนเขาขับรถอยู่หน้าจอคอมกับบางคนออกกำลังกายแล้วก็อยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยครับมันอยู่ที่การแนะนำแล้วก็อยู่ที่การใช้เลนส์นะครับว่าเราจะเหมาะสมกับเลนส์แบบไหนเลนส์โปรเกรสซีฟมีทั้งหมด3ค่าได้ในตัวเดียวครับเช่นมีทั้งยาวสั้นแล้วก็เอียงได้แล้วข้างล่างก็เป็นยาวกับเอียงได้นะครับผมข้างล่างคืออะไรข้างๆลองดูนะครับมันคือการขยายเห็นไหมครับนี่คือการขยาย แบงค์แนะนำให้ลองมาเช็คดูนะครับว่าสายตาเราไปอยู่ขั้นตอนไหนแล้วแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดคือเป็นการวิเคราะห์ว่าประจำวันเราทำอาชีพอะไรเราทำมองแบบไหนประจำวันแล้วก็เลนส์ตัวนั้นจะตอบโจทย์กับเราไหมถ้าเป็นแบงค์แนะนำคือเข้ามาปรึกษาได้ครับแล้วแบงค์ก็จะจ่ายเลนส์ให้แล้วก็จะวิเคราะห์ให้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการฝึกตาครับฝึกตาในเรื่องของสายตาเรา มันจะมีวิธีการฝึกตามีวิธีการถนอมสายตาวิธีการแบบการมองฝึกการมองยังไงบ้างเดี๋ยวแบงค์มีวิธีการสอนให้นะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เนาะเป็นโปรเกรสซีฟครับจะมีทั้งหมด3ระดับระดับมุมมองแคบมุมมองกลางมุมมองกว้างมุมมองแคบคืออะไรมุมมองแคบคือเนี่ยครับถ้าเป็นเลนส์แบบนี้เนาะมุมมองแคบก็จะเห็นประมาณนี้เห็นไหมครับเห็นตรงกลางไหมไอ้ตรงเนี้ยครับข้างๆก็จะไม่เห็นมุมมองกลางก็จะเหยียบลงมานิดนึงออกมาจะกว้างขึ้นมุมมองที่3คือมันจะมี distortion คือมุมประมาณนี้ครับอันนี้มันจะมองไม่เห็นแค่นี้ประมาณนี้เนาะอันนี้เอาไว้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีจากภาพนี้ครับซึ่ง เห็นไหมมันจะมี distortion คือภาพมัว อันนี้คือในเรื่องของเลนส์โปรเกรสซีฟครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วใครที่มีอายุตั้งแต่ 38 ถึง 60 นะครับ อันเนี้ยสามารถเกิดสายตาแบบโปรเกรสซีฟได้ เช่นยาวบ้าง เอียงบ้าง แล้วก็สั้นบ้างนะครับ มีทั้งสั้นยาวเอียงในเลนส์เดียวกันนะครับแนะนำคือปรึกษานิดนึงครับในเรื่องของเลนส์2ชั้นกับเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นได้หลายมิติ ตั้งแต่ข้างบนเรามองขับรถ มองทั่วไปเล่นกีฬาได้ ข้างล่างเรามองอ่านหนังสือมองแล็ปท็อปได้หรือมองโน้ตบุ๊กได้นะครับ อันนี้เรียกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟครับ ซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟเนี้ยจะเป็นเฉพาะบุคคลเราสมมติเราสายตาเท่ากัน แต่เราอาจจะใช้พฤติกรรมไม่เหมือนกันทำงานไม่เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่เลนส์ด้วยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบมากๆ ใครที่สนใจแล้วก็ใครที่มีปัญหาตรงไหนอยู่ สามารถ inbox มาสอบถามแบงค์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแบงค์จะแนะนำให้ แล้วก็มีทีมน้องๆเป็นแนะนำให้นะครับในการปรึกษาเรื่องของเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับผมก่อนอื่นก่อนจะไปนะครับแบงค์บอกว่าไม่ใช่ต้องเลนส์ที่แพงที่สุดนะครับถึงดี แต่ต้องเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิต ไม่ว่าจะทำงานออกกำลังกาย หรือว่าอ่านหนังสือนะครับแบบนี้เราต้องดูว่าเราใช้อะไรเป็นหลักออกแดดเป็นหลักไหมแบบนี้ครับจะทำให้เป็นเลนส์ที่มีคุณภาพที่สุด ไม่ใช่แค่แพงที่สุดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เราพบกันนะครับ